ฤทธิ์เปิดกล้องค่ะพี่ฤทธิ์ขาสวัสดี FC ค่ะ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสมเด็จตุลาการคร
โอัเคค่ะ
บ
ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วด้วยค่ะครูฤทธิ์ที่เป็นคนตัดบัดเนี่ยคุ้มพันถือกล้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะพี่น้องถ้าเอาขาตั้งกล้องมามันก็ที่ล่มท้วนรถแล้วค่ะเพราะว่ามันขาต่ออ้อย คุ้มพันตัดได้2 มัดค่ะพี่น้องได้6 บาทร่องแดนะ โอ้ยหาเงินเนี่ยหายากเด้อค่ะพี่น้องตัวยี่ได้พอ10 บาท เพิ่นตัดอ้อยรับจ้างกันนี่มัดละ3 บาท เนี่ยช่วยที่ได้3 บาทก็โดนเติบอยู่ค่ะเนี่ย เอาทางไป พี่ไอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เคยด้วยค่ะพี่น้องพี่เคยลุงแอลุงทวัฒน์เพ็งชัยภูมิ สามีป้าจ่อยเพิ่งมากินข้าว เที่ยง
เนี่ยแดงก็บ่กินไอ้เจียน มันอยากเนาะ มันไม่อยากให้กิน
อันนี้ก็เป็นชีวิตชาวอ้อยค่ะชาวไร่อ้อยค่ะพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนี่แหละค่ะ เกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติ พ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้างก็เฮ็ดไปพี่น้องอดทนไป เหงื่อไหลใครย้อยกว่าจะได้เงินแต่ละบาท นี่แหละค่ะ ชีวิตของเกษตรกร อันนี้ก็ครูฤทธิ์เจ้าค่ะตัดอยู่นี่คือครูฤทธิ์ ทดลองเบิ้งว่าครูฤทธิ์เราที่ตัดได้จากมัด คุมพันถือกล้องให้ เดี๋ยวตัดไทยครูฤทธิ์ก่อนค่อยไปไทยพี่น้องเด้อค่ะ เบิ้งฝีมือครูฤทธิ์ก่อน ขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคุมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ที่ป่าอ้อยเด้อค่ะพี่น้องป่าอ้อยน้องเตือนใจวันนะ ก็จะมีญาติๆมีพี่ป้าน้าอามาช่วยกันตัดร่วมแรงแข่งขัน สามัคคีร่วมใจ อาจยายซื้อขนมยาย ก็ แรงงานก็จ้างคนในครอบครัวนี่แหละค่ะ มัดละ300ถ้ายังครูวิโรจน์เนี่ยเราตัดเก่งๆเนี่ยมื้อนึงเราได้500 บาทพุ่นเด้ค่ะครูวิโรจน์แต่ว่ามื้อนี้เราติดกีฬา เราไม่ได้มาตัดอันนั้นก็คือมือวางอันดับหนึ่งในการทำงาน เฮ็ดไวมากเฮ็ดเร็วมากเลยค่ะมื้อนึงเราตัดได้500 600 700ก็มีบาทนะเป็นจำนวนเงินนะคะ แต่เป็นคนที่ ตัดเร็ว แต่ว่าถ้าครูฤทธิ์ไปรับจ้างนี่โอ้ได้พอ100 บาทบ่เนาะมื้อนึงได้พอ แต่ว่าก็ตามสภาพร่างกายแล้วค่ะเพราะว่าก็บ่ค่อยได้มาเฮ็ดก็ที่เฮ็ดซาจากน้อยก็ค่อยเรียนรู้ไป จังคูมพันน่ะตัดตั้งโดนได้2 มัดได้6 บาท อ้าว อันนี้ได้9 บาทแล้วค่ะพี่น้องสองคนนะได้3 มัดแล้ว โอ้ยได้พอค่าน้ำมันรถกลับบ้านสักแก้วบ่น้อเนาะ
โอ้มีดกัด กะไม่ถูกเลย ทางไหม ฮะ ทางออกจากคุก ไม่นี่มีด มันมาอยู่ทางเนี้ย กะพอดีแต่มันลงลึกเกินไง
กะว่าอันครูพันกับครูเรียกจิตาตัดป้ามึงเนี่ยมันเลี้ยวเนี่ย ได้จากมัดเนาะตัดเลี้ยวป้ามึงเนี่ย ตัดอ้อยรับจ้างน้องมือ ด้านหลังก็จะเป็นภูแลนคาสวยงามมากเลยค่ะบรรยากาศในไร่อ้อย สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ แล้วก็ ขอบคุณทุกอาชีพนะคะอาชีพไม่ว่าท่านจะทำอาชีพเกษตรกรอาชีพ รับจ้าง พ่อค้าแม่ขายรับราชการทุกอาชีพเลยค่ะที่เป็นอาชีพสุจริตถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีคมพันก็เคารพทุกท่านเลยนะคะ เราก็มี เกียรติมีศักดิ์ศรีเท่ากันเหมือนกันเลยค่ะทุกงานทุกอาชีพนั่นแหละ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขณะเพิ่นเป็นเกษตรกรเพิ่นก็ยังมาเบิ่งการสอนคุมพันธุ์เนี่ยค่ะมาให้กำลังใจมาเบิ่งการสอนเขามาติดตามการสอนคุมพันธุ์ดีใจหลายค่ะ ดีใจหลายเป็นกำลังใจให้กันและกัน ทุกงานทุกอาชีพเลยค่ะ โน่นนะคะ ญาติพี่น้องคุมพันตัดอ้อย เข้าแถวเรียงหน้ากระดาน ทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ งานทุกอย่างก็จะมีปัญหาอุปสรรคแต่ว่าเราก็สามารถที่จะใช้สติใช้วิจารณญาณ หาวิธีการแก้ไขปัญหา ให้ดีที่สุดไม่กลัวปัญหาค่ะพี่น้องวิ่งสู้เลยกล้าเผชิญกับปัญหาทุกอย่าง แล้วก็มีความเพียรพยายามเป็นที่ตั้ง ครอบครัวครูพันธุ์ ตุลากันแล้วก็ครูพันธุ์ ตุลากันก็ได้แบบอย่างจากคุณพ่อง่ามชมชื่นแม่แช่มชมชื่นที่เป็นบิดามารดาที่มีความเพียรพยายาม นะวันนี้คุณพ่อง่ามชมชื่นครูพันธุ์ก็พาไปหาหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกว่าเดินไม่ได้วันเนี้ยถามว่าพ่อเป็นอะไรพ่อปวดเอว เอาแล้วพ่อจะทำไงนั่งรถเข็นมื้อนี้ได้นั่งรถเข็นด้วยค่ะนั่งรถเข็น <laughs> เข้าไปโรงพยาบาลเลยเมื่อเนี่ยพ่อง่ามมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยจักตอก ถามว่าทำไมถึงปวดเอวบอกว่าจักตอกเบิดมือเปี้ยงจังบ่หูจักเสาบอกว่า อยากให้มันได้ แล้วว่าท่านว่า ก็คือแทนที่พ่อจะจากไปด้วยพักผ่อนไปด้วยเนี่ยก็ไม่ใช่ ได้40 เซนสั้นเมื่อวานนี่ค่ะ เราก็เลยปวดเอวก็เลยได้ขึ้นรถเข็นเข้าโรงพยาบาลค่ะเมื่อนี้ ก็โน่นละประมาณ 3-4 โมงคุณครูวรัญยูก็จะรับคุณพ่อกลับ ตอนนี้ก็ได้4 มัดแล้วค่ะพี่น้อง ได้4 มัด 4 3 12ได้12 บาท มัดละ3 บาทค่ะพี่น้องเนี่ยคุมพันกับคุริตัดได้4 มัดแล้ว งานทุกอย่าง ใช้ความเพียรพยายาม กว่าเราจะได้เงินเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ยากอยู่ด้วยค่ะ ด้วยความยากลำบากกว่าเราจะได้เงินสักบาทเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยตัด4 มัดเนี่ยค่ะพี่น้อง4 มัดเนี่ย ได้มันได้ค่าจ้างนะมัดละ3 บาท ก็เป็น12 บาทแล้วค่ะเนี่ย แต่ว่าญาติพี่น้องคุมพันเมื่อนี้เพื่อนก็ตัดได้หลายอยู่พอเป็นกองพนนเทินทึกกองบางเรียงรายกันอยู่นะ เพื่อนน่าจะได้คนละหลายร้อยบาทอยู่ค่ะ แต่ว่าเจ้าของก็คือน้องเตือนใจวรรณากับน้าแดง น้าบุญเกิดวรรณาแหละเจ้าของมือเนี่ย พี่น้องคนอื่นเพื่อนก็ มาตัดรับจ้าง ถือว่าอัดยายซื้อขนมยายเงินก็ไม่ได้รั่วไหลไปไหนก็มา ดูแลสมาชิกในครอบครัวนี่แหละค่ะ ได้มีเงินทองใส่กัน ถ้าตัดได้5 มัดก็ได้15 บาท เดี๋ยวครูพันธุ์จะไปสัมภาษณ์ญาติพี่น้องแต่ละคนว่าวันนี้ตัดได้กี่มัด คนละกี่บาท ก็บ่ได้หลายเด้อค่ะ แต่ว่าถ้ามาตัดแต่เช้าน่ะจะได้หลายอยู่ แต่เพิ่นบ่ได้มาแต่เช้าปานใดหรอกมา เพราะว่ามีภารกิจหลายอย่าง มีภารกิจหลายอย่าง พี่ไอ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  ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคุณคมพันธ์จะไปถ่ายญาติพี่น้องฝั่งทางโน้นก่อน กี่คนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนห้าคน ห้าคนค่ะ อันนี้พี่ฤทธิ์ตัดได้กี่มัดแล้ว ได้สี่มัดห้ามัด ได้15 บาทแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ฤทธิ์ตัดแล้วเดี๋ยวคุณพันธ์มาถ่ายเบิ้งเด้อค่ะว่าปลาหมองนี่ที่ตัดได้จากมัดพี่ฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ